เพิ่งลงออกจากลิฟต์มาแล้วก็มา
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Skibidi Toilet นะครับ เป็นการอัปเดตครั้งใหม่ของ Skibidi Toilet ตอนนี้นะครับก็อยู่ในการอัปเดตที่ episode หกสิบแปด part สองเลยรอนี้ก่อน Bb Game Part หกสิบแปด part สองนะครับ อัปเดตใหม่ก็จะมีเป็น Green Laser Cameraman นะครับ ก็คือตัวเขียวๆนี่นะครับ นี่ผมได้มาแล้ว จากการเติม <laughs> แล้วก็จะมี Toilet Lab Map อ๋อ เป็น Toilet Toilet Lab เฮ้ย Toilet Lab Map แล้วก็มี Welder Toilet คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่จับได้ แล้วก็ยิงๆอะไรตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ใน Nightmare นะครับ ต่อไปก็เป็น Dual Color Laser Toilet นะครับ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์มั้ง แต่ไม่ใช่ Scientist นะ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ ตัวใหม่เลย เป็นตัวฝั่งพันธมิตรเรานะครับ จะเป็น Green Cameraman นะครับ ซึ่งเท่มากดูดิ ข้างในเขียวจัด นี่นะพอเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันใน map ใหม่ด้วย นี่คือเราก็จะเอาตัวไปประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราดู stat ก่อน damage จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบถึงพันแปดนะครับ วงยี่สิบถึงสี่สิบได้นะ cooldown ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้เขาเขียนผิดเราก็สลับนะครับ ดี พี เอส สามร้อยถึง เก้าพัน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ได้อยู่ นี่นะครับ แบบใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้เท่มากเลยว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ไป บู๊นะครับทุกคนเราเริ่มเกมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะวางเป็นตัวแรกเราจะวางเป็นตัวตังไปก่อน เนี่ยเล่นๆกันในโหมด hard นะครับ Nightmare ไม่ไหวแน่นอน หรือเปล่าวะ อาจจะไหว แต่ไม่ไหวหรอก โอเค เดี๋ยววางตัวตังไปก่อน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะวางเริ่ม ค่าวางเริ่มร้อยห้าสิบนะครับ เยอะมากเลย ไม่ไม่เยอะ เยอะอะไรวะหลอดอะไรแล้ว อ่ะ วางไปเลย นี่นะครับ อ๋อ เป็นยิงเลเซอร์แบบเสียงเหมือน เหมือนยิงเป็นเม็ดๆออกมานะครับ ความรู้สึกเสียงมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าจริงๆมันยิงเป็นเส้นเลเซอร์แบบนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวจะวางตัวตังก่อน โอเค วางไปเลย โมเดลเหมือน Shield Cameraman เลย
Nope.
อืม อันเดียวกันเลยแหละ มันไม่ใช่เหมือนนะ มันอันเดียวกันเลย อันนี้ก็คล้ายๆนะครับ แต่ไม่ใช่ เนี่ยกล้องอันเดียวกันเลยเนี่ย กล้องขนาดเนี่ยเหมือนปะเอ้ยไม่เหมือนดิ คล้ายๆแต่ไม่ใช่ โอเค เราตัวตังไปก่อน นี่นะครับ ตอนนี้ damage level หนึ่งจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบวงยี่สิบนะครับ cooldown ศูนย์จุดห้านะครับ ครับขั้นต่อไป เพิ่มวงมานะครับ damage สามร้อยวงยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดสี่นะ เป็น น่าจะเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากเลย โอเค โอ้ยิงรัว ยิงกัดสะบัดเวียง อืม ปิ้ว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  จิ้วจิ้วจิ้ว ดีนะผมว่านะ ผมว่าดีเลยแหละ เท่มากเลยทุกคน ดูดิ เป็นตัวต้นเกมที่กูดมากเลยนะครับ ทุกคนควรจะมีนะครับ ไม่มีบ่ได้แล้ว แต่ผมว่าแลกยากนะ ผมไม่ได้แลกนะ ความจริงผมจะแลก แต่ว่าหาแลกไม่ได้แล้วก็ซื้อแม่งมาเลย แอม โอเค อัพ ปุ๊บ ตอนนี้ตัวตัง ไหวอยู่เดี๋ยวเรารอ อัพตัวตังให้ตันก่อน เอ้ยไม่ เกือบตัน รอก่อน ข้ามไปเลยแล้วกัน เอ อือหือ ตอนนี้นะครับ damage จะอยู่ที่ หกร้อยนะครับ วงสามห้า cooldown ศูนย์จุดสองวิ โอเค เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน <coughs> ตัวเดียวไหวนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีโล่ เริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ เสียงก็จะเป็นจิ้ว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 อย่างนี้อยู่ตลอดเลยนะครับ เท่นะ เท่นะ ผมว่าเท่ มัน slow ด้วยอ่ะ ดูดิ เออ slow อย่างดี <coughs> โอ้โห slow แบบไม่เคยเห็นมาก่อน slow ยิ่งกว่า snow นั่นอีกอะ เฮ้ย slow จริงๆอะเนี่ย โคตร slow เลยอะ สตองเจ็ต <coughs> อัพไป อัพไป เนี่ยนะตัวนี้แบกต้นเกมโหมด hard ได้ดีมาก <coughs> แต่ไม่รู้ Nightmare จะเป็นไงนะ แต่ผมว่าน่าจะดีนะ <coughs> ผมว่าน่าจะดีเลยแหละ โอเค ปึ๊บ ตอนนี้อัพตัวตังล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยเท่มากเลยเนี่ย ดูดิ จิ้ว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  Mutant Toilet ว้าว เอาไปเลย เฮ้ย Mutant ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าจะไหวแล้ว เดี๋ยวเราต้องอัพแล้วนะครับ <coughs> ถ้าขืนยังเป็นงี้อยู่แล้วว่าเราแพ้แน่ ใช่ เราว่าแพ้แน่ ใช่ แพ้แน่นอน แพ้แน่เลย อัพก่อน ขออัพนี่ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องมาแล้วจังหวะนี้ ปึ๊บ โอเค ตันแล้วตึงนะครับตัวนี้ ตันแล้ววางเพิ่มนะครับ ไม่ได้แล้ว เราต้องวางเพิ่มอีกตัวหนึ่ง วางตัวเดียวไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อืม ได้อยู่นะ damage พอตัว เราต้อง slow ตัวหานี้ก่อน โอเค เอาเด็ดมาดิ กลัว ใครกลัวไม่มี จิ้วจิ้วจิ้วเดี๋ยวเบาเสียงเกมหน่อย เสียงมันดังเกิน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหนวกหูเอานะครับทุกคนผมสงสาร อุ้ยนี่ไง มีเป็นเขียวๆด้วยอะโคตรเท่เลยอะทุกผู้ชม เท่มาก เท่จริง โอเค อัพไป แป๊บนะ ถ้าจะมีเสียงแบบกึกกักกึกกักก็เสียงผมเองนะครับพอดีผมเป็น เป็นห่าอะไรก็ไม่รู้ โอเค อ๋อ ตังครบละ อัพไป ไม่โคตรเท่เลือดหกหมื่นไม่ไหวหรอก แต่ผมว่าผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เริ่มเริ่ม เริ่ม เริ่มแบบเริ่มหนืดๆแล้ว เดี๋ยวอัพก่อนอัพก่อน เฮ้ย ขอห้าร้อยได้ไหม ยังไม่อยากให้มันรีบไปเนี่ย ห้าร้อยมา ห้าร้อย เอ้ย ไปดิ เออ โอเค แต่เราหกพันนะครับ โอ้ เรายังไหวอยู่เลยนะครับ เราชิวๆเลยเนี่ย ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ ใกล้อัพตันแล้ว ตอนนี้ตัวสองตัวก็ เอ้ย เราว่าไม่ไหวแล้วป่ะ ผมว่าเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน ผมว่าเริ่มเด่มแล้ว ผมว่าเราต้องเริ่มรีบวาง ดิวดิวดิวโอเค ยิงไปคนเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนแรกมันบั๊กนะครับ ตัวนี้มันยิงมั่ว แต่ตอนนี้เขาน่าจะแก้แล้ว ใช่ มันแก้แล้ว แก้อยู่แล้วแหละ โอเค เลื่อนรถอย่างน้ำเลยทุกคน ว้าว ตายโหง ดิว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 มันวางได้ห้าตัวปะสี่ตัว อืม โอเค เสียงมันจิ้ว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 แรงมากเลย อัพปึ๊บ โอเค ตันแล้ว สามตัว เหลือตัวตัวกลาง <laughs> ได้เวลาเฉิดฉาย ปิ้ว โอเค ปิ้ว
Nope.
อัพไปเลย นี่นะครับ โลกับ เดี๋ยวเราจะ เออ นั่นแหละ โห ได้ตาละโคตรเยอะ โอเค โลบวกอันนี้นะครับ โคตรโกง ดิดิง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  <laughs> ตัดแล้ว ห้าตัว เอ้ย สี่ ห้า หก หก โอเคนะ ตอนนี้เราก็วางเพิ่มไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขาย แต่เราขอมีตังค์เยอะๆก่อน ในตอนนี้ขอรีเพย์ไปก่อนเลยกัน โอเค ใช่นะทุกคน ตอนนี้เราน่าจะขายแม่งไปเลย ไม่ใช้ละ ไม่ชงไม่ใช้ Nope. ขายไปเลย โอเค Nope. เรามาวาง เป็น ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ต้นดีวะ โอ้โห ไอ้ห่า วางผิดที่ผิดทาง ผมว่านะครับ เราควรจะวางตรงนี้ นี่ โคตรเท่ โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะวางเป็น ชิล คาเมล่าแมน ให้ตันตรงนี้ไปเลยนะครับ เราใส่หมดทุกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะไม่หลุดมาเลย เราจะไม่ปล่อยเลยนะครับ ตรงนี้ กัดจนขาดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ตันทุกอย่าง ด้านเนี้ยเขาแรง แรงมากเลย แต่ด้านเนี้ยเต็มจัดอะ ออกมาคือไม่รอด โฮ้ย รอไปเลยป่ะ นะครับ ตอนนี้ก็ เว็บสี่สิบแล้ว ยังไหวอยู่นะครับ ติ้ว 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 ไหวไหว ไหวโลน ไหวโลน ไม่มีอะไรทำพี่เขาได้เลยนะครับ ตอนนี้ เขาสุดจริงๆ ตอนนี้ เริ่มทะลุมาแล้ว <coughs> เริ่มไหลมาแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เริ่ม เริ่มรั่วนะครับ แต่ได้อะ ก็ได้อยู่ดีอะ ยังไงมันก็รอดอะ ตะดึง ตะดึง สโลสุดๆ สโล นี่ก็ เวฟ สี่สิบเจ็ดแล้ว <coughs> ใกล้จบแล้ว อีกนิดเดียว ว้าว คือมันง่ายมากเลยเล่นในโหมดฮาร์ดเนี่ย ชนะใสๆเลย ดิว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  G-Man ไม่รอดหรอกพูดจริง ฟ้าร้องคำราม โอ้โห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  เลือดไหลเป็นน้ำเลยอะ โอ้ยตัวนี้มาแล้ว Flying Rocket Launcher Toilet อือหือหือเอาดิ เอาดิ มาดิ โอ้โห คุณนึกว่าตัวนี้มันจะโหดอะเนี่ย เอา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 ไหวไหมเนี่ย ไหว โอ้ย G-Man This is a G-Man G-Man ตาย เท่าไหร่ เลือดแปดแสน เติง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 เกาะ เกาะเกาะ เกาะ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  ตึดึงตึดึงเย่ โอเค ก็วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น ชนะโหมด โหมดคริสต์มาสหรือว่าโหมดอะไรก็ได้พวก Nightmare อย่างเงี้ยโดยใช้ตัวพวกเนี้ยในตัวตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยชนะนะแล้วก็จะใช้ตัวอื่นเล่นไปด้วยนะครับทุกคน มันจะลงนะรอดูกันได้เลย ไม่กี่วันหรอกแต่ส่วนใหญ่